สวัสดีครับ อยู่กับช่องอาร์มแปดหลัก ชาแนล นะครับ วันนี้พามากิน นี่ผัดบักอึ ผัดบักอึ ผัดบักฟักทอง นี่หอยหยัง หอยแมลงภู่ แล้วก็อูปลาค่อ ฮะ กินยังอ่ะ กินอูปลาค่อติ
ไม่ กินซีเรียลกับนม
แซ่บปะ แซ่บปะนะปก แซ่บปะ แซ่บนะ แซ่บตัว สวัสดีแฟนคลับหน่อย สวัสดีครับ โอ้ ตะปกกินหอยแมลงภู่เด้อมัน นี่ตำบักหุ่งครับ ตำบักหุ่ง นะฮะ ตำบักอึ หอยแมลงภู่ แซ่บๆ เห็นยัง อ้วนคือเก่าแล้ว มีนม อ้วนคือเก่า ไอ้นั่นก็เป็นช็อกโกแลต
กัดลิ้นตายเลย ว่า เอาเถอะมา ที่จะแล้วขนาดไหน ขอบคุณที่ถึงให้เธอ
อูปลาค่อครับ อื้อหือ เครื่องเน้นๆ เครื่องเน้นๆ มุมตัวนะ มุมตัวเลย มันฉีก
หัวมันนี่แหละ
ฮะ ฮะ หัก ก็หักหัวออกก่อน น่าไปได้มาใส่บุ ปีหน่อยจ้ะ
โอเค
แล้วถือมาถุงวางแรง ปลาค่อ ปลาเข็งมั้ง แม่นเราใส่ไส้ปะ
ปลาดัง
ใส่ปลาดัง ซื้อไส้มาให้เรา แซ่บบ่ ผัดบักอึ
น้ำอะไร
น้ำไฮ่ใหญ่มันก็เต็มอยู่แม่นบ่ มันไหลมาไส
มันไหลหัวมา
ครับผม อาร์มแปดหลักขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับผม